มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับกยท.จับมือ North East Rubber ลงนาม MOU บริหารจัดการผลผลิตยาง 200,000 ตันต่อปีณ ห้องประชุมราชมนตรีการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่การยางแห่งประเทศไทยโดยดร.เพิกเลิศวังพงศ์ รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนโดยมีนายชูวิทย์ จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เพื่อความร่วมมือทางด้านการบริหารจัดการผลผลิตยางพารามุ่งสร้างความสมดุล ระหว่างผลผลิตความต้องการของตลาดพร้อมเร่งเสริมรายได้เกษตรกรเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลก ดร.เพิกกล่าวว่าการลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางด้านการบริหารจัดการผลผลิตยางพาราเป็นการร่วมมือกันในการบริหารจัดการผลผลิตยางพาราเพื่อให้เกิดความสมดุลและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยกยท.มีความพร้อมในการที่จะสนับสนุนรวบรวมผลผลิตยางพาราตรวจสอบแหล่งผลิตประเมินความเสี่ยงตลอดจนออกเอกสารข้อมูลการซื้อขายยางให้แก่ผู้ซื้ออย่างครบถ้วนเป็นไปตามมาตรฐาน EUDR ซึ่งมีการดำเนินการโดยตลาดกลางยางพาราและตลาดเครือข่ายของกยท.ทั่วประเทศ ซึ่งการลงนามในครั้งนี้กยท.จะมีการรวบรวมผลผลิตยางอย่างน้อย 200,000 ตันต่อปีเพื่อเชื่อมโยงสู่ผู้ประกอบการโดยตรงคือบริษัท North East Rubber จะเข้ามานำผลผลิตยางพาราไปจำหน่ายทั้งในและนอกราชอาณาจักรพร้อมทั้งมีการตรวจสอบคุณสมบัติยางพาราให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์มาตรฐานที่ตลาดรองรับซึ่งเป็นช่องทางในการระบายผลผลิตช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางมีตลาดซึ่งเป็นแหล่งรองรับผลผลิตยางพาราที่เป็นธรรมเพิ่มขึ้นในอนาคตนำไปสู่การสร้างเสถียรภาพด้านราคายางต่อไป การลงนามในครั้งนี้นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการบริหารจัดการ การยางแห่งประเทศไทยทั้งระบบ สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในอนาคต ยกระดับรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางไปจนถึงการพัฒนาระบบตลาดและภาคอุตสาหกรรมยางพาราไทยเพิ่มโอกาสในการแข่งขันยางไทยในตลาดโลกและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืน จบข่าวการยางแห่งประเทศไทย ข่าว